พามากินตำบักหุ่งค่ะพี่น้องมื้อนี้ค่ะตำบักหุ่งพริกแห้งค่ะพี่น้องแซ่บๆนัวน้ำปลาร้าค่ะ มีกะหล่ำปีมีเอ่อเส้นหมี่ซั่วค่ะพี่น้องแล้วก็ผักกาดหินเนาะค่ะมื้อนี้สภาพมากินตำบักหุ่งกันแซ่บๆมาค่ะพี่น้องมากินด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้สภามากินตำซั่วค่ะพี่น้องตำบักหุ่งกับเส้นหมี่ซั่วค่ะเส้นหมี่ซั่วที่หนูผัดคลิปก่อนๆนั่นนะคะพี่น้องผัดเอ่อ มีสัวไว้มันเหลือค่ะ พี่น้องก็เลยเอามากินกับนี่ค่ะบักฮู้ของหนูกับเผ็ดเปรี้ยวหวานสไตล์เกาหนูค่ะตำพริกแห้งเนาะค่ะผักกระสมีผักกาดหินค่ะพี่น้องแล้วก็กะหล่ำปีแล้วก็ดอกแค่นิดๆค่ะพี่น้องก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะก่อนจะกินก็ขอพูดหลายๆด้วยค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่ได้เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่ามาค่ะมากินด้วยกันแซ่บๆค่ะพี่น้องบ่ต้องอยากบอกหยังหลายค่ะ ห่างหายคลิปกินไปไปโดนเติบค่ะพี่น้องเพราะว่า ตอนนี้สเลงเฮ็ดคลิปกับเขาเนาะค่ะ โดนๆเทื่อนึงกับมาเทื่อนึงนะคะมากินมาบอกนัวหัวมวนกับพี่น้อง บักหุ่งมันนี่ซับเอาด้วยค่ะพี่น้องบ่ได้ขูดตอนโคโลเคเลยค่ะ ผักกาดหินวาซาบิเมืองไทย ใบหอม เส้นหมี่ซั่วกะ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บด้วยค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องถ้ากินเลยเถอะเปื้อะเปื้อน ดอกแคสด ยุ่มคำยังไงเพื่อแสบพี่น้อง ปลาดาเฮาเอง <coughs> แสบๆค่ะพี่น้องมาจากบ้านนอกค่ะ ตำบักหุ่งกับตำบักหุ่งเดือดๆเลยพี่น้องบ่มีหยังแก่บ่มีหยังกลับเลยค่ะ ผักกาดหินแซ่บแซ่บ เอื้อยเพิ่นปลูกอยู่ในกรุงเทพเพิ่นมาหามื้อนั้นเพิ่นเอามาฝากพี่น้อง ปลูกเองเลยบ่ได้ซื้อค่ะ ขออภัยในความหนาสดด้วยค่ะพี่น้อง <laughs> บ่ค่อยมักแต่งหน้า ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย อืมทั้งเผ็ดทั้งแซ่บตอนบกหุ่งก็แซ่บโคโลเคเล แมวหน่อยก็ห้องอยากกินน้ำ ตำบักหุ่งพี่น้อง กินกับหยังก็แซ่บ เส้นมีส่วน เหตุผลที่หนูบ่อยากแต่งหน้าเพราะว่าหยังพี่น้องหนูบ่ทันเหือหลาย กินแล้วก็สึกเลอะเทอะ กินแล้วแล้วก็สิได้เฮ็ดกับข้าวสู่พี่น้องมื้อแลงเนี่ยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเมนูหยังหนูยังคิดบ่ออกเลยมื้อนี้ เหลือแต่มะเขือเทศละพี่น้อง ใส่ซื่อๆค่ะบ่กิน เหลือแค่ตัวผู้ใดบ่มักนี่เอาออกได้เด้อค่ะพี่น้อง แต่หนูมัก กินแล้วมันจะออกขมๆหน่อยๆขึ้นมาละนี่ค่ะ ที่ก็ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บพี่น้องลองมึงเลยค่ะ ไปนะคะพี่น้องบ่ไหวซ้ำนี่ก็เอาไว้เล่มงวดหน้า ขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมนะคะพี่น้องขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะเมื่อเงินแตกนะคะผู้พอกันคลิปหน้าเป็นเมนูอาหารที่เรามาลุ้นว่าหนูสิเฮ็ดเมนูอีหยังกันค่ะ ขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ